สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็อยู่กับช่อง Ampamp game นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะแล้วก็กลับมาแล้วนะคะกับที่หายไปนานมาก ที่หายไปนะคะ เพราะว่าขี้เกียจลงคลิปค่ะ แล้วก็อะไรประมาณนั้นนั้นนะคะ วันนี้นะคะแล้วก็เลยกลับมานะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเราจะมาลงคลิปที่ทำยังไงนะคะ ให้มีเซมและเหรียญเยอะนะคะ ก็คืออันนี้นะ ก็คือสำหรับเราเราคิดว่าของเรายังไม่เยอะมากนะคะ เพราะว่าคนอื่นนะมีมีเซมเป็นร้อยมีเซมเป็นพันอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็มีเหรียญเหรียญเป็นแสนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คืออันนี้คือเรานะคะจะบอกเทคนิคสำหรับคนที่แบบไม่ได้เติมนะคะ เพราะว่าความจริงเราก็เคยเติมไปแต่เติมแค่นิดหน่อยนะคะ โอเคอ่ะอันดับแรกอันนี้ก็คือ quest นะคะ ถ้าเกิดทำ quest เนี่ยก็จะได้เหรียญเยอะเลยนะคะ ค่อนข้างเยอะ นี่แต่เรายังทำ quest ไม่สำเร็จก็เลยรับเหรียญไม่ได้ ตรงนี้นะคะก็จะมีเหรียญรับ coin ห้าร้อย เหรียญทุกวันนะคะ ก็คือต้องดูโฆษณาจนครบเนาะ แล้วก็ที่เหลือนะคะ ก็จะมีโอกาสลุ้นได้รับเซมอะไรอย่างนี้นะทุกคน ก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ ก็ทุกคนลองไปทำดูนะ แล้วก็อันบนสุดนี้นะคะ จะเป็นเซมนะ เป็นภารกิจที่ทำเราจะได้เซมนะคะ ถ้าเกิดอยากให้เราสอนมาละเอียดก็คอมเมนต์มาได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอนให้นะคะ ต่อไปนะคะ วิธีการหาเงินที่สองนะคะ ก็คือเกมนี้เลย Jump Master นั่นเอง นี่นะคะ เราเคยสอนไปแล้วนะแบบในคลิปเก่าๆว่าถ้าเกิดเล่นนะคะ มันก็จะแบบมีโอกาสได้เซมกับแบบ coin ด้วยได้เยอะเลยนะคะ คือส่วนใหญ่เนี่ยเราได้แบบเซมมาจากอันนี้เยอะมากนะคะ อันต่อไปนะคะก็คืออันนี้เลยค่ะ นี่อันนี้นะคะก็คือจะเป็นเกมนะคะหนีซอมบี้กับสองอันนี้เลยนะ เดี๋ยวเราวงกลมให้ดูนะ คือเล่นนะคะแล้วก็จะได้ coin นะคะ จะไม่ได้เซมนะ แต่ก็คือได้ coin เยอะอยู่เหมือนกันเล่นเพลินๆเนาะ โอเค ต่อไปนะคะ วันนี้นะก็จบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าทุกคนชอบคลิปแบบนี้เนี่ย กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ และถ้าเกิดอยากให้แบบเราทำคลิปแบบไหนนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้เลย เรานะคะจะไปทำให้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ